ต้อนรับแขกกันแบบนี้เหรอซูเปอร์แมน
นายฉลาดกว่านี้นี่
เป็นฮีโร่ก็ต้องดึงดูดวายร้ายฉันเป็นแค่นักธุรกิจบริสุทธิ์ที่โดนลูกหลง
งั้นเหรอ
นายต้องชดใช้
นายมีประกันฉันรู้นะ
ไงล่ะ
นี่ฮะ
มีอะไรทอยมาสเตอร์แม่ไหนมาจากบ้านเหรอ หมดเวลาเล่นแล้วทอยมาสเตอร์
แต่ฉันยังสนุกอยู่เลย
กรันดี้สมาช กรันดี้นอน แล้ว
โรบินรายงานคุมคนได้หรือยัง
ไม่มีปัญหาครับพวกเขาตอบสนองเหมือนที่คาดการไว้
ดีมากทีม
ชาสร้างเป็นเลนเทิร์นอดสนุกเลย
ใช่ ดีงาน นี่วิสาทอย่าให้ต้องชกอีกครั้งสิ โอ้แย่ละ
ฉันเอง เขาตีฉันด้วยอะไรเนี่ย
ตัวเขาเองไง
ไม่มีของพิเศษ
เวทมนต์
นายอยู่ไหน
ที่ที่ต้องอยู่ เตรียมล็อกเป้า
โรบินหยุดซะ
เกิดอะไรขึ้น
เขาไม่รู้
ถ้าทำตามคำสั่งที่บอกไปอาจรู้มากขึ้นนี่ไม่เกี่ยวกับลูกนี่คือทีมเวิร์ก
เอาน่าช่างเถอะ เขาก็พยายาม ใช่ว่าฉันไม่เห็นด้วย
ผมรู้สึกเหมือนได้แค่นั่งดูคนอื่นทำงานกัน ผมถึงต้องการทำงานคนเดียว
พ่อฉันคิดว่าฉันลำบากเลย
เคยคิดให้เรียนโรงเรียนประจำไหม
ใช่ฉันคิดว่าดูหนังก็ดี ไว้เจอกัน หวัดดี
ฉันรู้นายทำงานทั้งคืน คงจะหิวแล้ว ไม่ขอบคุณทำอะไรอยู่เหรอ จะดูกล้องวงจรปิดทุกตัวในที่เกิดเหตุมีอะไรแปลกๆมันไม่เชื่อมต่อกับพื้น มันฉลาด มันเตร็ดเตร่มองหาบางอย่าง
คลาร์ก
อย่ามายุ่งกับฉัน
อะตอมิกส์เอา
เขาไม่ใช่ตัวเอง
นั่นอะไร
คริปโตไนท์ ซูเปอร์แมนมีคนควบคุมนาย กลับไปที่เกาะของเธอ และหลบในที่ที่ลึกที่สุดที่จะหาได้
จะหวังให้ฉันหลบไม่ได้นะ
เมื่อไหร่จะกลับมานะ ซูเปอร์แมนหายไป50 ไมล์จากชายฝั่ง แฟลชกำลังเช็คเขาหายไปเลย หายไปไหนของเขา แย่เลยฮะ หมอนี่แข็งแกร่งพอจะสิงร่างชาวคริปตัน ถ้าทำให้เขาอ่อนแอได้มากกว่านี้อาจจะช่วยเขาได้
นี่กับดัก
นี่พ่อเอง
นี่ไง
ชะตาเราจะได้อยู่ร่วมกันเรเวนตลอดไป เจ้านำข้ามา
ข้าจะสู้จนถึงที่สุด
ระวังปากหน่อยเจ้าเด็กน่าชัง
มารดาแห่งอาสรัตขอพลังข้า
เรเวน ไปเลยไททัน
บอกสิว่ามันไม่
ฉันต้องไปต่อให้ไดรกอนไปจากฉัน
เธอจะไปไหนเนี่ย
นี่งานของเราพ่อ พ่อต้องไป
พ่อเหรอ
เขาอยากให้หลีกมาที่นี่
เธอต้องไปกับเรา
เธอต้องอยู่
สายไปมันมาแล้ว
เธอจะอยู่กับเรา
ถ้าข้าไม่หยุดมันเด็กคนนี้ก็จะตายเหมือนกัน
ข้าจะฆ่ามันเรเวน
เดี๋ยว ข้าจะไป ลาก่อน
เขากลับมาแล้ว
เราต้องพาเรเวนกลับ
เราไม่รู้เธออยู่ไหน
ตะวันออกกลาง60 ไมล์ทางเหนือเมืองแคนแดก
ไซบอร์ก คุณมีความสามารถจะใช้บูมทูบใช่ไหม
ใช่ฉันส่งไปได้
ไปได้
อ๋อ เอามันออกไปหน่อยได้ไหม เธอโอเคนะ
ค่ะ
ไม่เป็นไร จะหายแล้ว แผนดี เฮ้ยโทษทีนะ เฮ้ย อีกนานไหมกว่าจะหาย นายมี10 นาที
ฉันคือไดอาน่าแห่งเทมิสคีโร่ พระเจ้า เขาจะดึงนรกมา
เราจะหยุดเขายังไงเรเวนมีแผน ฉันจะไปนรก
อาจทำให้ช้าลงได้
ถ้าเราหยุดมันไม่ได้แล้วก็
ฉันรู้
คิดว่าเพื่อนเจ้าจะหยุดข้าที่นี่ได้อย่างนั้นเหรอ ข้าจะให้มันทนทุกข์ตลอดกาล
โปรดมอบพลังแห่งอาสรัตขังปีศาจไดรกอนในแก้วศักดิ์สิทธิ์ตลอดไป
ได้เวลากลับแล้ว
ฉันจะพากลับ ฉันต้องเฝ้าเขา
จะมากับเราไหม?